สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ ปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็จะพามาชม นะครับ มันสำปะหลังนะครับ อันนี้ปลูกเมื่อ ปลายปลายเดือน ตุลานะครับ นี่ก็ผ่านไป สาม เดือน สี่ เดือนนะครับ ยังไม่โดนฝนเลยนะครับ มันก็ แห้งนะครับ ใบหล่น อันนี้ก็เลยมาทดลอง นะครับทำน้ำให้น้ำแบบ สปริงเกอร์นะครับ ตอนแรกว่าจะทำเป็นน้ำหยด นะครับ ทีนี้เคยทำน้ำหยดแล้วนะครับ พอดี มันไม่ได้ล้างใบด้วยนะครับ เพราะว่ามันช่วงแล้งนะครับ ก็มีโรค เพลี้ยแป้งนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยลองทำแบบ สปริงเกอร์ดูนะครับ อันนี้ใช้น้ำบาดาลนะครับ สูบขึ้นมาบน เก็บไว้บนแท้งนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยลงมานะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องสูบนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยหาวิธีเก็บ ส่วนสี่แถวนี้นะครับ ก็ให้น้ำไปเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ ก็เพิ่งจะมียอดขึ้นมาบ้างนะครับ ส่วน เพลี้ยแป้งนะครับ นี่นะครับ ก็ค่อยๆหายไปนะครับ น่าจะเป็นข้อดีของ ทำระบบน้ำแบบสปริงเกอร์นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวให้น้ำพอชุ่มๆก่อนนะครับ ก็จะ ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ เริ่มมี แตกยอดขึ้นมาเป็นบางส่วนนะครับ บางส่วนก็เพิ่งจะ เริ่ม เพลี้ยแป้งเริ่มหายนะครับ ค่อนข้างจะประสบปัญหานะครับ แห้งแล้งค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ก็ใช้สปริงเกอร์แบบ หูช้างนะครับ รัศมีก็น่าจะอยู่ประมาณที่ สามเมตรนะครับ แล้วแต่แรงดันของน้ำนะครับ อันนี้ก็เพิ่งให้น้ำเป็นครั้งแรกนะครับ เพลี้ยแป้งเต็มเลยครับ กินจนยอดหงิกหมดแล้วนะครับ บางที่ก็ ตายเป็นบางส่วนนะครับ ส่วนที่ไม่โดนน้ำนะครับ ก็อาจจะได้ เป็นบางส่วนนะครับ ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยนะครับ พื้นที่ทั้งหมดก็ประมาณ ไร่หนึ่งนะครับ ปลูกแซมไปกับต้นมะพร้าวนะครับ ก็ไม่นึกว่าจะแล้งขนาดนี้นะครับ ส่วนที่ยังไม่โดนน้ำเลยครับ เดี๋ยวค่อยๆทำ ก็รัศมีนะครับ มัน สี่แถว ตรงนี้ก็แล้งจัดนะครับ ใบหล่นหมดแล้ว ไม่รู้ว่าจะฟื้นหรือเปล่านะครับ นี่ให้ตอน แดดเปรี้ยงๆเลยนะครับ ประมาณบ่ายโมง สปริงเกอร์แบบตัวนี้นะครับ ก็จะให้ รัศมีไกลนะครับ แต่หาซื้อก็ยากอยู่นะครับ ถ้าเป็นแบบหูช้าง ก็ได้ประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้ไกลครับ รัศมีน่าจะอยู่ประมาณ ห้าเมตรนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ เผื่อประสบผลสำเร็จนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมา ถ่ายให้ดูอีกนะครับ ว่าหลังจากการให้น้ำประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ